งานแรกในชีวิต
เงินแรกที่ได้น่าจะเป็นโฆษณากับแม่ครับตอนเด็กมากแบบแม่ยังอุ้มอยู่ตรงแบบเท้าเอวอย่างนี้เลยตอนนั้นผมยังเพิ่งเดินได้มันรู้สึกเป็นโฆษณารถกระบะหรืออะไรสักอย่างฮะเด็กๆมากๆก็เท่าที่จำได้อันนั้นเป็นงานแรกครับ
ของที่ซื้อแล้วคุ้มค่า
ไมค์ครับล่าสุดซื้อไมค์มาใหม่เพราะว่าเป็นคนที่ทำเพลงคือระหว่างเรียนจะค่อนข้างปล่อยเพลงแบบปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะพอเรียนจบกลับมาต้องทำอัลบั้มอุปกรณ์ต้องเริ่มพร้อมต้องต้องต้องผลิตให้มันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลงทุนไปทางด้านนี้อุปกรณ์ทำเพลงครับรู้สึกว่ามันต่อยอดได้ดีครับตอนเรียนจบมหาลัยพ่อถึงเริ่มให้แล้วก็เริ่มถามว่าเออไอ้ที่ทำมาเนี่ยทั้งหมดเองจะเก็บยังไงอะไรเขาเหมือนเหมือนเริ่มถาม
ใช้เงินแบบเจ้านาย
ตัวผมเองกับการใช้เงินน่ะผมค่อนข้างเป็นคนใช้กับความสุขและ moment มากกว่าสิ่งของถ้าเห็นผมใส่อะไรเดิมๆมา สี่ห้า ปีขึ้นเวทีจนพี่ไทม์ไทยเขาทักไอ้นายมึงเลิกใส่ชุดนอนขึ้นเวทีได้แล้วผมก็เลยเนี่ยก็เลยหันมาหาแฟชั่นกับอะไรใหม่ๆก็รู้สึกว่าต้องมาลงกับชิ้นเสื้อผ้าอะไรที่มาทำให้อาชีพเราเสริมขึ้นไปได้อีกแต่ว่าตัวผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อของอะไรเท่าไหร่
หาเงินเก่งกับเก็บเงินเก่ง
คือมันต้อง balance เพราะว่าถ้าเกิดเก็บไม่เก่งมันก็มันก็ไม่รู้หาหาแล้วมันก็ไม่เข้าสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันก็ต้อง balance กันแล้วก็ผมขอเอนไปทางชอบหาแล้วกันแต่ว่าก็อยากให้เก็บกันเยอะๆ